ช่วง การ ของปี เก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่นี้ จะมาถึง หน้าที่ของ ชาวพุทธเรา จะว่าเป็นผู้ สืบทอด จากบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ อายุพระพุทธศาสนา ก็เป็นหน้าที่ของ เราชาวพุทธ จะต้องช่วยกัน รักษา ประคับประคอง เพราะว่า พุทธศาสนา ประกอบด้วย องค์ทั้งสี่ คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสก อุบาสิกา คือ เรื่อง องค์สี่ประการคือเรื่องศาสนธรรม คำสั่งสอน แล้วก็ ศาสน สถาน ที่อยู่ อาศัย เหมือนวัดสังฆทาน เป็นที่ อาศัยเป็นที่รองรับ ครูบาอาจารย์เจ้าพระสงฆ์ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ได้ มาพักมา ปฏิบัติธรรม เป็นศาสนสถาน การ เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ ศาสนวิธี ในการ ทำบุญ กิจการวิธีต่างๆศาสนบุคคล ผู้ที่ดูแลสถานที่ ต่างๆบุคคล ศาสนธรรม คำสั่งสอน ซึ่งเราชาวพุทธ จะต้องตระหนัก เรื่อง หนึ่งการ ให้ทาน การรักษาศีล การภาวนา ทานนี่เป็นกำลังหนุน ให้ เราทำสมาธิ ได้ ง่ายหรือสะดวกขึ้น สมาธินี่ก็เป็นกำลังหนุนเพื่อจะให้ เกิดปัญญา ในการ ปฏิบัติ ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักสำคัญ หน้าที่ของชาวพุทธเรานี้ อยากให้ตระหนัก เรื่อง ศีลห้า ซึ่งเป็น ข้อ ห้ามข้อ อนุญาต สิ่งไหนที่ ไม่ดี เป็นบาปท่านก็ ทรงห้าม สิ่งใด ดี มีประโยชน์ ท่านก็ทรง อนุญาตฉะนั้นพวกเราชาวพุทธ เบื้องแรกก็ เรื่องศีลการสำคัญ เพราะว่าศีลการ สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ชื่อว่าศีล ความรักษาใจมั่น ว่าสมาธิ การรอบรู้ในกองสังขาร ปัญญา ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา จึงเป็น หน้าที่ของเรา ชาวพุทธจะต้องศึกษา ทำอย่างไง ศีลเราจะสมบูรณ์ ทำอย่างไร สมาธิเราจะ เกิด จะมีขึ้น แล้วทำอย่างไรปัญญา เราถึงจะ เกิดจะมีขึ้นจะสมบูรณ์ขึ้น นี่เป็นหน้าที่สำคัญของ ชาวพุทธเรา นี่ก็ สมาภาพนี้ก็ได้มา พักที่วัดสังฆทานแต่ก่อนก็เคย มา แต่ว่านานแล้ว นี่เป็นโอกาสได้มา ค้างคืนมาพัก ในช่วง ปีใหม่ที่จะ ถึงนี้ เราชาวไทยหรือชาว พุทธ หรือชาวโลก ให้ มีความ สุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ในช่วง ปี ใหม่ที่จะมาถึงนี้ ก็ ให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่ง ในการงาน ด้วย อายุวรรณะสุขะพละ ทุกท่าน ขอ อนุโมทนา รับพร อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ